อ๋อ
เท้าวางก็ ถ้าฝึกจนชำนาญแล้วก็ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปให้ดูครับโอ้ไปได้จริงครับ
อืม
ปั่นเวลา ปั่นเวลา
อืม อืม หัวเราไปแค่โคตร
ไปตรงนั้นดูนะครับเดี๋ยวไปตรงนั้นดู ไปได้หรือเปล่าไม่รู้
อืม